เนี่ยสะดวกเลยคือผมเปิดทางเลยบอกว่าผมเพื่อเราบริสุทธิ์แต่เราไม่อะไรคือจังหวะ
นี่ผมอธิบาย
ครับ
ผมอธิบาย
เนี่ยผมน่าจะได้ตาเลยก็หลวงต้องรัก ของผมทำว่าเรื่องนี้มาเดี๋ยวตั้ง
พี่ครับอีกคนนึง
เดี๋ยว
นะ
ไม่
ให้อธิบาย
คนได้เอาไปอย่างตั้ง
อ๋อโอเค
เราวันนี้นะครับก็คือก็อย่างที่คุณป้าทาง นี่ก็คือเป็นหมายค้นนะครับที่ คควาย190/2567นะครับทางศาลจังหวัดสงขลานะครับลงวันที่1กรกฎาคม2567ก็คือด้วยศาลมีสมควรนะครับ ให้ค้นสถานที่หรือบ้านเลขที่10หมู่6นะครับ ปากรออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับปรากฏตามภาพนี้นะครับ คือพบและยึดสิ่งของอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนะครับซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะได้กระทำความผิดนะครับ ก็ออกหมายค้นให้พันตำรวจตรีธนาคารนะครับก็คือสวัสดิ์ คนสวัสดิ์กองกับ6นะครับกองปราบกับพวกนะครับ มีอำนาจตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวนะครับ วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ เวลา 06:00 นะครับ จนถึง 12:00 นะครับหรือติดต่อ กันไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นการตรวจค้นนะครับ ก็ เดี๋ยว ให้เจ้าที่จะทำการตรวจค้นนะครับที่รับทราบครับ
ไม่เป็นคนพอกูหนักมันก็คงมีฟองอากาศอีกชั้นนึงด้วยต้องบอกเลยอ่ะ ของมันต้องบอก
เป็นอากาศ
แล้วเราอ่ะ
ไม่ครับไม่กับไม่เกี่ยวไหม
เอาเล่นเดี๋ยวถ่ายรูปปืนรูปไรช่วยอยู่
ไม่ปืนอนุญาตครับปืนอนุญาต
อนุญาตของใครของเรามีอนุญาตไหม
กล้องพอเลยอยู่ในบ้านเนี่ยครับ
เดี๋ยวเราเจ้าดีต้นคนก่อนนะไม่รู้ว่ามันมีกี่บอกมันเลย เดี๋ยว บ้านหลังนี้มิ่ง อยู่ไหม
เดี๋ยววัดกันเลยเดี๋ยววัดกันครับ
อ้าวพี่เต้ยก็ได้พี่ขออนุญาตครับ พี่ขออนุญาต
อันนี้มันที่เดียวกันเราอ่านหมายที่เดียวใช่ไหม
กันที่เดียวกัน เดี๋ยวทีละคนก็ได้ครับ
นำไปเลย
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เดี๋ยว พี่บุญ แกรับพี่เป็นเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวผมไม่เอาก่อน
โอเค
ไม่ได้ก่อนที่ไม่ได้ก่อน
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ธรรมดา เด็กไม่เกี่ยวเรื่องกับไม่เกี่ยวข้อง
อย่าทำไมคน
โอเค
เดี๋ยวดึง
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมพี่
ดึงให้หน่องเข้ามานี่ก่อน
ตามหลักวิธีนะพี่ต้องเข้าใจ
ดึงมานี่ก่อนขึ้นมาเดี๋ยวฟ้อง
เชิญนะเจ้าของเชิญนะ
มีไฟไหม
เชิญเลยพี่เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยครับ
เทียบไฟเลยครับ
เชิญเลย ซ้ายครับ
ถุงมือหน่อยครับถุงมือ
เอาน้องอยู่นอกคนเดียวพอ
เราตรงนั้น
เราคนเดียวพอ พี่ อยู่นี่นะ
เดี๋ยวขอคนนี้ถุงมือก่อน
เดี๋ยว พี่จอมฟังเขา
ครับ
พี่
เปิดได้เลย เปิดไม่ดูก่อน โอเค
โอเคเรียบร้อยครับ
ไปข้างในไป
ลุงไปได้ครับ
ลุงมา
ลุงยืนนี่นะ
อย่าเพิ่งจับกับพี่เดี๋ยวเราต้องมือ
ต้องมือก่อนต้องมือก่อน
นู่นเลยใช่ไหม
อ๋อพี่จัดการเตียงเลย
มีลูกปืนนี่พี่
ถ่ายรูปได้ไหม
ได้เลยครับ
คือเราไม่อีก
ไหวอยู่นะกับมันนั่น มันกระจังปลานะครับ
ลงอื่นทำมีไหมไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวผมว่าก่อนอีกทีนะ
ครับคนเลยครับ
เดี๋ยวก่อนอีกที
ลูกพี่ว่า
ก็ยังไม่ได้
เราสู้ยังไม่ได้อะ
โอเคได้แล้ว
อันนี้มี
แม็กมันเป็นลูกซองพับฐาน
กับแต่ว่าม้วนยิ่งม้วนนั้น
นี่ลูกไหม
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวน้องได้ส่ง
ลูกมันมีไหม
นั่นแม็กมันตั้ง
ไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้ง
ไม่ตั้ง
เอาแม็กมาตั้งเลย
ตั้งเลย
เอาวางที่พื้นเลย
โอ้โหเจ็บเลยแม็กเต็มเลย
พร้อมยิงเลย
ดึงฐานได้ไหม
ค้างได้ไหม
ดึงฐานออกมาได้ไหมฐานมันทับลงมาล่างไง
หลากมึงไหมนี่ ไม่เลย เขาฟังเลย
ไม่ก็
ไม่ใช่ไม่ถอดก็ถอดนี่
ที่คือ
ไม่เป็นไรก็ได้พี่
ไม่ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ถุงก็ได้พี่เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวไปหาถุงมืออีกทีเพราะว่าน่าจะเคลียร์แล้วใช่ไหม
เคลียร์เลยนะครับเคลียร์
แล้วโอเคไม่เป็นไร
ดึงกันล้างมาอีกทีนึงก่อน เอาให้เคลียร์ ดึงกันล้าง ค้างได้ไหมเปิดฝาเลยถอดฝาประกับบนถอดทิ้งเลย วางไว้กับพื้นข้างล่าง
ได้
ตั้งไว้แบบนั้นโอเค
ปีจะไม่
ยืนก่อนดีกว่านะลูก
ถอดแค่แม็กเดียวถึงแม็กเดียว แล้วก็แม็กอีกสองแม็ก
ถ่ายสองช็อตก็ได้ครับเผื่อไม่ เผื่อหาใครไม่ได้
ได้
เผื่อแอบอ้าง
เชิญที่ครับ ลงฉี่ดีๆครับนี่ฉี่ครับ
ชี้เลยพี่
เปิดไฟฉายนะครับ แบบนึงครับ
บอกนุ่นออกมา
แล้วก็เอานี้เก็บถ่ายเป็น2ช็อตเพราะอันนี้ถ้าเกิดมีใบอนุญาตมาแสดงเราจะได้ไม่ต้อง
ตั้งวันนี้ก็ได้
ลูกปืนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ให้ชี้ตรงนี้
ก็ชี้ตรงนี้
ได้พี่เบ๊
เอาเลยครับบัตรประชาชนเลยมาเลย
ผมจะฟ้องนะอันนี้ผมพาไป มีถุงมือไหม
ลุงนอกจาก2กระบอกนี้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ
ใส่25นัดพอดีเลย
นั่นกลุ่มปลาเด็กเลยครับ
แป๊บนึงนะครับ
อย่างอื่นมีไหมครับ
ต้นทำกระชังกันหรือ
ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาลี่นี่เดี๋ยวว่า
ลูกเม็ดลูกอะไรมีไหมครับ
อะไรครับ
พี่ยกฟูกเลยครับ
ไม่ครับเรื่องยาไม่มี
ไม่เดี๋ยวเราดูเลยตาทับรถอยู่เลย แต่ตัวตัดเครื่องอยู่เลย
ค่อยๆลงมา
ไม่
ฮะ
แต่ตัวตัดเครื่องอยู่เลย
พี่ดูในกระเป๋าครับในกระเป๋า
กระสุนปืน
กระสุนนะครับเอายกลงมาเลยครับ
มีบนท้ายก่อนเลยครับ
กดเอามือถุงมืออ่ะหยิบมาเลยมีกระสุนยกมาเลยเอามาลงไว้ข้างล่าง
ลูกอะไรนี่
น่าจะใช่ กับเอ็มไหม
น่าจะเอาไป
ใช่
เอามาวางไว้ในนั่นเลย วางไว้ที่เสื่อไอ้ที่ผ้าขนหนูไอ้ผ้าขาวม้า
มีแมวนะพี่ลูกนี่
อะไร
ลูกมันไปไหนเนี่ย
แม่มันไปไหนครับ
5.56นี่
เอ็มลูก M16 เนี่ย
ไม่เน่นี่ครับ
อ้าวแล้ว
มันผลอยู่ในอันเหล็กนู่น
ลูกพี่ซื้อมาจากไหนเอามาจากไหน
มันตั้งเหล็กเจ้าเหล็กนู่น
นับกระสุนเลยก็ได้ก็ได้ก็บอกเลยว่า
อันนี้50 นัดครับ
ไม่ใช่รวมกับก้อนเป็นนับ
แล้วค่อยไปนับอีกทีนะครับ
7.62 เบื้องต้น50ครับ
ประมาณ
มี
ลูก7อีก
ใส่รวมในถุงก็ได้พี่
เพราะอันนี้ไม่แยกอยู่แล้วครับเดี๋ยวอันนี้รวม
อันนี้มัน25 นัดอยู่ใน
เอาใส่ผ้าขาวม้าห่อไว้
ตอนแรกครับตอนแรกครับ
ไปให้เจชีกัน
ใช่ไหมครับบัญชีครับ
ลงมานั่งตรงนี้เอาปืนยาวลงมาด้วยเรียงเลย ไม่ได้พี่ทั้งหมดนะ
ก็ฟ้องอยู่เนี่ยพี่มันอยู่ในบ้านพี่
ให้ละเอียดนะ
อะไรมีใบมั่งครับ
เดี๋ยวไหนได้
อันไหนมีเอกสารพี่ก็เอามาแสดงแค่นั้นเอง
เดี๋ยว มีใบอนุญาตใช่ไหมเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวนะอยู่นั่นก่อน
กดแม็กแม็กแม็ก
ได้ซึ่งเดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวไปด้วยทั้งหมดไอ้ที่ว่ามีเอาไป
ไอ้ลูกกดที่มีก็เอามา
นะครับ
ครับแม็ก
เดี๋ยว
7.62ไอ้นั่นแหละลูกกดก็ตั้งกับลูกกด
พี่โจ๊กแยกไทยสองชุดนะเพื่อดูกดเดี๋ยวพ่อมีอาญาได้ดำเนินคดี
ได้
มีงั้นเอายกขึ้นก่อนไว้บนเสื่อ
บอกไหนมีใบอนุญาต
กระบอกนี้มีอันนี้ตั้งข้างบน
ไม่ไอ้กดเอาเนี่ยไว้ข้างบนอันนี้มันมีใบอันนู้นน่ะไม่มีใบอันนู้นเอาไว้ล่าง
เอาไว้เก
พันไม้ไม่รู้
เอามาเลย
เอามาเลยเว้ย
เอามาเลยมาเลย
อันนี้เนี่ยมันมีลูก
หาไปก่อนเนอะที่แล้วยืนอยู่ครับ
เดี๋ยวไม่ดู
ยืนนี่
ป้องกัน
<laughs>